สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ของที่อาจารย์เพิ่นสั่งไว้เนาะครับเนาะเดี๋ยวจะมานับเบิ่งว่ามันมีอยู่จักลูกจักหน่วยนี่ครับผมนี่ครับอันนี้เขาเอิ้นว่าตามอ่าครูบาอาจารย์เพิ่นพาเอิ้นเนาะครับเนาะเพิ่นก็ว่าเอิ้นพระธาตุไหลขาวครับผมนี่ครับใน YouTube ก็มีเด้ครับเข้าไปเบิ่งได้ครับผมอืมนี่ครับพระธาตุไหลขาวเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวอาจารย์เพิ่นว่าอยากได้ผมจะสิมานับเบิ่งว่ามีจักเม็ดกะบ่ทันฮู้เนาะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวเรามานับเบิ่งครับผมอืมเรามานับดูว่ามีกี่เม็ดกันนี่ครับนี่ฮะนี่ครับผม อื <coughs> มเดี๋ยวเราจะมานับเบิ่งสองสี่หกแปดสิบสิบสองอ้าวพี่น้องนับออกมาแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่ห้าสิบห้าหน่วยเนาะครับเนาะนี่ได้ห้าสิบห้าหน่วยทั้งหมดเนาะนี่ครับผมเดี๋ยวก็สิปรึกษากับอันครูบาอาจารย์เบิ่งเนาะครับเนาะครับเพื่อนๆอ่าปรึกษากับเพิ่นเบิ่งว่าท่านอาจารย์เราสิว่าจั่งใดแหน่เนาะทั้งหมดก็มีอยู่ห้าสิบห้าหน่วยครับผมห้าสิบห้าลูกนั่นเองครับผมอ่าเขาเอิ้นว่าพระธาตุไหลขาวคือว่าคันฟังเสียงเพิ่นเอิ้นเพิ่นก็ว่าอ่าพระธาตุเจ้าแม่กวนอิมอันนี้ก็ความเชื่อของไผของมันเนาะครับเนาะอ่าครับผมความเชื่อของไผของมันนี่แหละครับผมเพื่อนๆเข้ากับความเชื่อแต่ว่าเย็นเย็นเลยครับนี่ฮะบายเบิ่งเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ยฮะโอ้เย็นไหมอืมดีดีอันเพิ่นเว้าให้ฟังว่าถ้าผู้ใดได้ครอบครองไปแล้วที่อยู่เย็นเป็นสุขเขาเจ้าว่านี่เป็นยาเย็น แต่ว่าอันนี้เว้าตามที่เพิ่นเว้ามาเนาะครับเนาะผมก็บ่รู้จักดอกเออนี่แหละครับเชื่อความเชื่อของไผของมันว่าง่ายๆซะเออแนวหมู่นี้เนาะครับเนาะครับเพื่อนๆอืมครับผมอืมนี่แหละเขาเอิ้นว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะครับเนาะเพื่อนอ่ะจังไดก็เดี๋ยวจะถามเบิ่งครูบาอาจารย์เบิ่งว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดเพิ่นว่าให้ขายเหมาเด้อว่าซั่นว่า <laughs> เอาเอาจัดไปจัดไปพี่น้องไปจังไดก็สู้ๆครับผมเดี๋ยวไปถามอาจารย์ก่อนครับผมไปสู้ๆครับพี่น้องส่ำนี้แหละครับผมอืม